ควานโค้ก
ฮะ
เนี่ยโอ้ย
เปิดของดีของขลังนี่อะไรคะ
นี่ตรงนี้เราเนี่ยนี่
มันคืออะไรสัมภาษณ์ควานโค้กหน่อย
ลงปู่
เขาเรียกอะไรนี่
โทรศัพท์ใหม่อย่าโชว์คุย
ไม่เชื่อเจ้าไม่หรอก
นี่คือรกช้าง
ลกช้างลกช้างเชือกไหนนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้มึงเบิกในรูปรูปภาพเนาะสุดยอดนะ
ขึ้นมา
เออหมื่นห้าบุญดางเฮ้ยบุญดาง
ไล่
ว่าเนาะ
ได้เยอะอยู่
มึงพี่บอกก็แห้งเร็ว
ของดีนะของดีนะคะ
ให้แห้งเนาะ เขาส่งมาทำยัง
เออยินอาจ
ลกช้างให้ดูหน่อยคุณยาย
มันเฟซเหรอ
อืม
นี่นะคะ ลกช้าง
มันไม่ต้องแนะนำไป
ไปผิดบ้าน
พี่แซมก็อยู่ทางนี้
บ้านอยู่ตรงวัดนะไปที่มันอยู่บนสุดหลังเลย
ลงมาแล้วเนี่ย
ออกมามา
ไอ
ตอนนี้ก็
สุออนเอฟซีไหม
ช่วงบ่าย
ใครสนใจนะครับชิ้นละ
ครับ
นี่
ห้าร้อย
นี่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  แต่ทุกยอดให้ดู
ไปเอาเพิ่งมาเมื่อกี้อย่างเราเลย
เอาเข้ามาจากไหนช้างเชือกไหน
วันตู้
เอามาจากบ้าน
เออมันบอกเพิ่งมันอีทง
พี่มาน
อืม
บายมามาอาการเนี่ยจุดอยู่เนี่ยกันมา
บุรีรัมย์
อาการเจ้าเนี่ยก็ตั้งขึ้นในว่ากา
ขับไปตั้งแต่
อย่าบูตัวอย่าเปีย
สุรินทร์บุรีรัมย์
ควานโค้กเปิดของขลัง
เปียก
ทุ่มไก่อยากกงคัง
ของดี ของดี
เน่า
ไก่ดีนะครับ
บอก แต่เอวบ้า
แข้งในเด็ดเดียวนะครับ
โอ้มันเป็นอย่างนี้อันนี้คือ
อันนี้มันตัวหุ้มเงินหุ้มหุ้มลูกมันตัวนี้
หุ้มเงินหุ้มลูก
อืมหุ้มลูก
เงินหุ้มทอง
เขาเรียกเขาเรียกหอเงินหอ
หุ้มลูก
อืม
ทอง
ห่อเงินห่อทอง
ห่อเงินห่อทองอ๋อ
อันนี้สะดือมัน
อันนี้อันนี้ดิ
อันนี้สะดือป่ะ
อันนี้ดิ
อันนี้นะถุงพลาสติก
อืม
อันนี้ฮออะไร
อันนี้ถุงพลาสติก
อันนี้อันนี้ห่อของอันนี้ห่อ
ห่อ
น้องของอ่ะ
ของ
อันนี้ห่อทองห่อเงินห่อทอง
อันนี้ไส้ดื้อนี่ไส้มัน
นี่อันนี้ฮอฮอลูกช้าง
นั่นแหละห่อ
ก็ไม่ห่อ
อันนี้อะไรนี่
ไส้มัน
ไส้
สะดือ
สะดือ
จะตอนเนี่ยจะตอนนี้แล้วมั้ง ไอ้มกกระดาษตัวนั้นมก
มันดาวเฮ้ย
ได้ด้วยเนาะ
มันเจ้าของเยอะๆว่าจะมาเอ้ย
มันดาวเฮ้ย
อืมเยอะอยู่นะนี่ อันนี้คือเขาสั่งแล้วเนาะ
อันนี้ก็สั่งมาออเดอร์สั่งมาแล้ว
สั่งมาแล้วนะคะหายากหายากหา
หลวงปู่จะ
หายากถ้าไม่ใช่คนรู้จักกันเขาก็ไม่ให้
ยาก อืมถ้าไม่ใช่เขารู้จักกันนะคะเขาไม่ไม่ไม่ขายให้นะคะ
เขาไม่ขายให้ด้วย
เขาย่างอย่างสวย
อันนี้ผมจะเอาไปทำ หลวงพ่ออยากไปทำ
ครั้ง
ทำตะกรุด
ทำ ของมหามหารวย
ทำตะกรุดเหรอ
ทำตะกรุดทำมหาเสน่ห์
ว้า
ตามหานิยม
ขาย ขายค้าขาย
ดูลากกันไปลากกันมา <laughs> ลากกันไปลากกันมา
ก็อันนี้วะ
สองตาหลานลากกันไปลากกันมา
ค้าขาย
ตอนนี้แล้วมั้ง
หนูมัมจ้าใจหอนแน่นะ อ๋อ
ชิมมือใช่ปะ
อันนี้คือสั่งมาไว้ให้หลวงพ่อป่ะ หลวงพ่อสั่งแล้ว
หลวงพ่อก็สั่ง
หลวงพ่อมารับเองนะคะ
หลวงปู่
หลวงปู่
หลวงปู่ไม่ไปรับไปรับส่งไม่ได้หรอกไกล
หลวงปู่อยู่ที่ไหนคะ
หลวงปู่อยู่ที่
ยะโสธร
โอ้มาไกลจากยโสธรเลย
บ้านหม่ำจกมุก
<laughs> มันหม่ำจกมก เห็นหน้าตาอย่างนี้ก็มีของขลังด้วยค่ะ <laughs> นี่ห่อไว้ให้หลวงปู่นะคะ หลวงปู่ก็จะมารับเองเนาะ
โหตอบคืน แกะแล้วก็ห่อ
ไม่ว่าด้วย
แกะเลย
อู้
ร้อยกว่ากิโลร้อยห้าสิบโลหนึ่ง
ดู มังเกินยังยืดขา
โอนเดอร์ย่อยห้าร้อยเด้อ
nó là chuyện nào được quý
นี่นั่งกับบายนั่ง
ข้าขาวหลามน้ำ
เดี๋ยวนั่งตะกรับสองร้อยนั่งเจ็ดร้อยเนาะ
เออ
เออมึงเอาเว้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
ขลามมันแต่ขลามนั่งนี่
ให้โอนเอาเนาเนาะ
เขากันโอนตังหมดนาให้ดี
เออ